สวัสดีค่ะ พบกับทำสวนให้แม่ดู By สวนมานะอัมพร วันนี้เราจะมาปลูกลองกองกันนะจ๊ะ ลองกองของสวนมานะอัมพร
ตอนแรกก็เนี่ย <coughs> แกบลอง
วิธีเอาแกบลงก่อน
สมกับดิน
ผสมกับดิน คุกคุกคุก คนปลูกกลัวพูดกลัวไม่ได้ยิน กลัวได้ยิน แกบแล้วก็ดิน อันนี้ต้นลองกองของเรา ต้นละหนึ่งร้อยบาท เอาเอาเอาพังทลาย นี่ลงหลุมไปแล้ว สวย
ก็ใช้ดินที่เราผสม
นี่อ่ะ
ดินปลูกต้นไม้
นี่ดินปลูกต้นไม้มีอะไรมั่ง
ก็มีดินใต้ต้นมะขามปุ๋ยคอกแล้วก็เก็บ
อืม ใส่ลงไป
เพื่อให้ให้รากมันหาอาหารได้ง่ายง่ายกว่า ง่ายกว่าดินพวกนี้
ใส่ไปแล้วก็กลบ นี่ กลบอีกทีนึง ใส่ไปให้หมด ลองกอง เอียงไหม เอียงไปทางนู้นอะอืม สวยนะต้นนี้นะ
อืม
ใบเขียวมันจ้ะ นี่ ลองกอง
ย่าง
พันอะไร
<coughs> ตันหยงมัด
ตันหยงมัด ถ้าตันหยงไม่มัดเราไม่เอา เราเอาพันตันหยงมัด นี่ แล้วก็ปกคลุมด้วย เอ่อ
หญ้าแห้งๆเนี้ย
วัชพืชแห้งๆ
คุมไว้
คลุมไว้
เสร็จเรียบร้อย
โอเค ปลูกไว้สองต้นจ้ะ นี่นี่ต้นหนึ่ง
ต้น
นี่อีกหนึ่งต้น สองต้น ลองปลูกดูก่อน
อืม
ปลูกหลายๆอย่าง แล้วก็อะไรอีก ไปไปไปตามไปจุ อุ้ย อุ้ย ผ้าเรา ผ้าเราหล่น <laughs> นี่ อันนี้อะไรเอ่ย
นี่ต้นมะขามเทศ
มะขามเทศสีชมพู มะขามเทศฝักใหญ่ คนขายบอกว่า ถ้าติดฝักอ่ะ มันจะตกโลละร้อยแปดสิบที่เขาขายกันอยู่ ก็ลองดู
ไม่ต้องอะไรเยอะมันแข็งแรง
มันแข็งแรง มะขามเทศสีชมพู อู้เป็นต้นแบบต้น อย่างนี้เขาเรียกต้นปักชำมันเนาะ
อืม
ปลูกไว้ อันนี้ก็มะขามเทศมีอยู่แล้ว นี่มะขามเทศมัน พันธุ์บ้านๆ
ไม่มีไม้ค้ำ
หืม
ไม่มีไม้ยันนะ
อืม เดี๋ยวค่อยมาเสียบทีหลังแหละ ปกคลุมด้วยวัชพืช นุ่นใบกล้วย ใบกล้วยแห้งๆ อืม เก็บเก็บเอา เสร็จเรียบร้อย ระวังหนามแทงมือ เสร็จแล้ว
นี่อ่ะมีด้วย มีหนามด้วย
มีหนามสิ โอเค เสร็จ
เสร็จแล้ว
อืม เสร็จแล้ว โอเค